บทที่ 1 The Beginning หากทุกคนกำลังมองหาร้านซื้อขายไอเทมจากเกม Roblox ที่ดีๆ และปลอดภัยสักร้านหนึ่ง ผมขอแนะนำ Bew PaKorn Shop ร้านที่มีไอเทมจากเกมดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อย่าง Anime Ranger X หรือจะเป็นเกมปลูกผักทำสวนที่กำลังมาแรงอย่างมากในตอนนี้อย่าง Grow a Garden ไม่ใช่แค่นั้นเกมเก่าแต่ยังดังอย่าง Blox Fruits ร้านนี้ก็มีไอเทมให้บริการมากมายเช่นกัน ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงแค่เกมเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเท่านั้นนะฮะ ยังคงมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกดู และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยากซื้อไอเทมในเกม แต่อยากเติม Robux ที่ราคาถูกกว่าเติมเอง ร้านนี้ก็มีบริการเช่นกันนะฮะ พูดมาขนาดนี้แล้วใครที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ ฉันคิดถึงวีจังเลย ไม่ได้เจอเขามาสักพักแล้วนะ โอ้ใครเคาะประตูเนี่ย ไปดูหน่อยดีกว่า <laughs> ยังกระโดดแบบนี้เหมือนเดิมเลย แสดงว่าครั้งที่แล้วไม่ได้บักงึมงึมงึมใครกันนะ สวัสดีเชลลี่ สวัสดีอาโรเธอมาทำอะไรที่นี่กันเหรอ พอดีว่าฉันตื่นขึ้นมา แล้วก็ไม่เจอใครเลยน่ะ ฉันก็เลยมาตามหาเธอก่อน แปลกจังเลย ฉันเองก็ยังไม่เจอใครเหมือนกันในวันนี้ และตอนนี้เราทำอะไรกันดีล่ะ ก่อนอื่น ฉันคิดว่าเราคงต้องไปตามหาแดนดี้กันก่อนนะ เธอรู้อย่างนั้นเหรอว่าตอนนี้แดนดี้อยู่ที่ไหน ฉันคิดว่าหากเป็นเวลานี้แดนดี้ก็คงอยู่ที่ร้านค้านั่นแหละ โอเค ไปกันเถอะเงี้ย <laughs> ยังห้องที่พอดเหมือนเดิม แสดงว่าครั้งที่แล้วไม่ใช่บั๊กมันคงเป็นเอกลักษณ์ของเขาสินะเนี่ยทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่เกมนี้พี่เล่นไปแล้วไม่ใช่เหรอฮะ ใช่ฮะน้องๆ ครั้งที่แล้วที่เราเล่นกันไปนั้นเป็นเพียงแค่ตัวทดลองเท่านั้น แต่ในวันนี้ผู้สร้างแฟนเกมคนนี้เขาได้อัปเดตเนื้อเรื่องมาแล้ว ในวันนี้ผมจะพาทุกคนไปตามหาสาเหตุว่าทำไมเหล่าตูนถึงหายไป และทำไมถึงเหลือเพียงแค่แอสโตรและเชลลี่ปริศนาทั้งหมดจะคลี่คลายได้ก็ต่อเมื่อเราไปเจอกับแดนดี้แล้วนั่นเอง พูดมาขนาดนี้แล้วก็ได้เวลาแล้วฮะทุกคนไปตามหาแดนดี้กันดีกว่า เริ่มด้วยการเช็คของเงบ นี่คือสมุดที่เกี่ยวกับไดโนเสาร์โอเคยังคงเหมือนเดิม นี่คือโซฟาที่เอาไว้ดูทีวีถ้างั้นไอ้ไม่มีอินเทอร์เน็ตนี่ก็ นี่คือทีวีของฉันมันกำลังแสดงรายการเกี่ยวกับไดโนเสาร์มานานกว่า1 สัปดาห์แล้ว <laughs> ความใส่ซื่อของเชลลี่ยังคงเหมือนเดิมเลยฮะ งั้นก็ไปได้แล้วปะดูแล้วเนื้อเรื่องน่าจะเหมือนเดิม พร้อมหรือยัง เย้ฉันพร้อมแล้ว ไปกันเถอะเงบออกได้ปะ โอเค ในครั้งที่แล้วน้องๆได้ถามผมว่าพี่ฮะ M006 คือใคร เอาตรงๆนะน้อง พี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่า 006 005 และห้องอื่นๆเนี่ยคือใครบ้าง ใครรู้ก็บอกได้นะฮะว่ามันมีอะไรเกี่ยวข้องกันไหม หรือเป็นเพียงแค่แฟนเกมเขาได้ทำเอาไว้เฉยๆ เนี่ยแล้วดูตรงนี้ดิ มันไม่มีเฟืองอ่ะ แล้วพอไปแก้ลิฟต์เฟืองก็กลับมา พระเจ้า นี่คือห้องรับประทานอาหารสำหรับพวกตูน โอเค นานี้ถ้ายังคงเหมือนเดิมแสดงว่าใกล้แล้วสินะ ช่างซ่อมลิฟต์ โยชัดเลย โอ้ใช่ ฉันลืมบอกว่าลิฟต์มันไม่ทำงานน่ะ ไม่บอกแต่เมื่อวานวะ จริงเหรอ และเราควรจะทำยังไงกันดีเพื่อให้ลิฟต์กลับมาทำงาน คันโยกต้องใช้เกียร์3ชิ้นขึ้นไปเพื่อเริ่มทำงาน ฉันไม่ได้มองหาพวกเขาเพราะฉันต้องการตรวจสอบว่ามีใครอยู่ที่นี่หรือไม่ เอาล่ะ มาหาพวกมันกันเถอะ อยู่ที่เดิมปะ นั่นไงชัดเลยฮะตรงนั้น1ที่แล้วก็ตรงนั้นอีก2ที่ โอเคเหมือนเดิม ชิ้นที่1 <laughs> และชิ้นที่2ตรงวิทยุ ที่ไม่รู้ว่าตอนนี้ปิดเพลงได้หรือยังไหนชิ้นที่2งับปิดเพลงได้ยัง โอ้โห <laughs> เรานี่กดไม่ได้เลยเว้ยเฮ้ย ชิ้นสุดท้ายแล้วก็ได้เวลาไปเป็นช่างซ่อมลิฟต์ดูให้ดีนะอาร์ตโรนี่แหละคือความสามารถของเราเงบเงบเงบ <laughs> ตกใจอะเด้ โย่ไม่ใช่แค่นั้นเลยนะครับ ผมน่ะ ซ่อมได้อีก2อัน อย่ายืนนิ่งดิอาร์โรช่วยกันหน่อยได้ปะ คือแบบน้ำมันน่ะจะเกียร์มันเปลือกมือเราหมดแล้วเสร็จแล้วชมเราเลย เราจะได้เวลากางปีกแห่งอิสรภาพกันแล้วนะแอดโรไปแล้วนะเฮ้ย โย่ ย่ามุ่งสู่อิสรภาพ <laughs> สวัสดีแอดโรผมออกไปข้างนอกได้ไหมไม่ได้มาคุยกับเขาอีกแล้วเหรอเนี่ย จะทำลิฟต์มาทำไมวะ อ๋อมี cutscene ในครั้งที่แล้วเราจะเดินไปคนเดียวใช่ปะแต่ในครั้งเนี้ยแอสโรมาเป็นเหมือนแสงนำทางให้เราฮะทุกคน โอ้ดูเหมือนว่าลิฟต์มันจะพังนะ ใช่พังโว้ยแล้วเราควรทำยังไงกันดี ดูเหมือนว่า เราจะต้องออกจากลิฟต์ที่พังนี้ซะก่อน แล้วเข้ามาทำไม โอเคนั่นก็เป็นทางเลือกที่ดีนะ ดึงคันโยกอันนั้นเลยถ้าเกิดคุณพร้อมแล้ว อะไรอะเราเข้ามันทำไมอะคันโยก อันนี้เหรอหรือว่าจะเป็นอีกลิฟต์หนึ่งกับลิฟต์ที่เราได้ขึ้นมาหรือเปล่าฮะแต่แค่ลิฟต์นี้มันจะพังย่าลิฟต์มันกำลังจะพังแล้ว ฉันกลัวมากเลย เรารีบไปกันเถอะไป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  เราเกือบจะถึงแล้ว ฉันคิดว่าแดนดี้คงอยู่หลังประตูนี่แหละ อยู่ไหนแดนดี้อะ <laughs> แดนดี้อยู่ที่เดิมหรือเปล่าไอ้หลังประตูตรงนั้นที่เราต้องไปไขควงอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะ พอเราเข้าไปหลังประตูนี้ปั๊บเดินเรื่องก็จะจบนั่นคือที่เราเล่นมา โอ้ประตูมันล็อกอยู่อะแล้วเราควรจะทำยังไงกันดีอะในตอนเนี้ยฉันคิดว่าเราควรต้องตามหา lockpick จากที่ไหนสักแห่งหนึ่งในที่นี้นะแล้วก็เอามาใช้กับประตูนี่ โอเค ไม่บอกนาทีได้ไหมว่าทำไม lockpick ถึงตกอยู่ในชั้นนี้ <laughs> เนื้อเรื่องเก่าจากครั้งที่แล้วใกล้จะหมดลงแล้ว หลังจากเปิดประตูนี้เราก็จะพบเจอกับเนื้อเรื่องใหม่ และความลึกลับที่ซ่อนอยู่ของแดนดี้ เอาละนะอาร์โรหลังจากนี้ที่เราเปิดประตูบานนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเปลี่ยนไป เธออยากจะรู้จริงๆสินะ ว่าเพื่อนของเราหายไปไหน เธอพร้อมที่จะยอมรับมันใช่ไหม เอาเลยเชลลี่ เปิดมัน โอเค เปิดไงวะ โอเคเราพี่ก่อนนะ โอเคได้แล้ว ผมมีเนื้อเรื่องใช่ไหม ไม่มีบอกแล้วมีเพียงแค่น้ำหมึกดำปืดที่กระเซ็นออกมาจากเครื่องนะฮะ เหมือนกับว่ามันโดนปั่นจนล้นอ่ะ บวกกับไอเนี่ยมันหักไปฮะ ไอที่ปั่นปั่นปั่นอ่ะ เครื่องมันก็เลยพัง ทั้งหมดเป็นเพราะแดนดี้สินะ แล้วเราจะไปไงอ่ะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง มันเป็นแผนผังของอะไรสักอย่างอะฮะ ภาษีเหรอ นี่มันคืออะไรกัน ฉันคิดว่ามันคงเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับ staff แต่ว่ามันไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับแดนดี้เลยนี่นา เราไปถามแดนดี้เอาก็ได้ ไปแล้ว มันเป็นเดี๋ยวนะเมื่อกี้เห็นแดนดี้ไม่ทันเลยโอเคงั้นเราไปเอา โอ้เกิดเปลี่ยนเสียงไม่ทันเมื่อกี้มันเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ เอ้า แอสโซ โอ้ double kill เอ้ยหัวฉัน ทางเดินยาวที่น่าสงสัยนี่มันคืออะไร ฉันคิดว่านี่คงเป็นวิธีเดียวที่จะออกจากที่นี่ได้ ก็คือเดินไปนำทางเดินยาวนี้ใช่ไหมฮัลโหลใช้ไม่ได้เหรออาหาใช้ได้นี่กับมีสับหัวใจเต็มแล้วฮะเมื่อกี้เห็นชัดเลยนะฮะว่าแดนดี้มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนเพราะเธอพยายามเอื้อมมือมาปิดไฟแกลกไปหนึ่งทีแล้วก็ทำการหมุน spin เชือดเราไป2คนแล้วนะฮะไม่รู้ว่าแอสโตรเป็นยังไงบ้าง น่าเป็นห่วงเหลือเกิน อ้าวทีโพสอิสรภาพอีกแล้วโอ้ แดนดี้ โอ้ ฟิวชั่น แดนดี้เวอร์ชัน อันตรายขึ้น ยิ่งใหญ่ขึ้น น่ากลัวมากยิ่งขึ้น ว้า โอ้โห เราต้องออกไปจากที่นี่ วิ่งกล่องนี่มันล่อตาล่อใจเราเหลือเกินโอ้ยมันมีลูกทางเลยอะกล่องน้ำมึกนี่รั่วจากไหนวะ ฮึบ ฮึบเนยแต่มีหน้าหมดเร็วเชลลี่วิ่ง เราต้องไปตามหาแอสโตรนะเราคิดว่าแอสโตรจะต้องมีชีวิตอยู่แน่นอนเพราะเมื่อกี้เราก็โดนเหมือนกันลดไปแค่2หัวใจเองมาทันหรือเปล่าแดนดี้เฮ้ยมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆว่ะทุกคนบวกกับ stamina ของเราที่ค่อนจะน้อยนิดอาจจะเป็นการยากที่เราจะหลบเลี่ยงอย่างแดนดี้ที่ตัวใหญ่ไปเองแบบนี้ได้แต่ถึงแบบนั้นผมก็จะพาเชลลี่ไปหาแอสโตรให้ได้ผมจะไม่ยอมให้ตูนที่เหลือรอดต้องพบชะตากรรมแบบตูนคนอื่นเด็ดขาดพวกเธอต้องมีชีวิตรอดเอ้าหัวใจหายไปไหนหนึ่งอย่าบอกนะว่าโดนสะเก็ดไฟอ่ะ โอ้แดนดี้ก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนี่อยู่นั่นแล้วทุกคนดูดิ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 ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วอ่ะลงไปแล้ว ไม่นะอะไรวะโอ้ยโอ้ยมัวแต่มองแดนดี้โอ้ยโอ้ยน้ำหมึกกำลังจะเข้ามาไม่เงื้อโอ้ยแต่เราก็ต้องการยา เงียบไม่นะ เกิดอะไรขึ้นกันวะ เราทุกคนไปทำอะไรให้แดนดี้ไม่พอใจแล้วก็เป็นตูนด้วยกันไม่ใช่หรอหรือเป็นเพราะเราไม่ค่อยซื้อของในร้านค้าแดนดี้ใช่ไหมแค่เพราะสาเหตุนั้นน่ะเหรอนั่นลิฟต์นี่ มายังมองไม่เห็นแล้วฮะแดนดี้ได้ยอมแพ้ไปแล้วเรารีบไปกันดีกว่าเอ้ย โอ้ หลอดแล้ว ยืด ไม่ยากหารู้ไหมว่าผมน่ะช่างซ่อมลิฟต์นะครับ โอ้ยหน้าเปลี่ยนสีเลย <laughs> โอ้ย เหนื่อย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมแดนดี้ถึงแค่หมุนๆแล้วก็กลายเป็นแบบนั้นไม่ได้ เพราะอะไร แต่ทำไมเขาถึงไล่ตามฉันกับแอสโซด้วยนะ ฉัน จุดเลย อย่างน้อยฉันก็คิดว่าที่นี่น่าจะปลอดภัย ฉันคิดว่าการใช้ลิฟต์ที่นี่คงไม่ใช่เรื่องที่ดีนักและคงต้องออกไปข้างนอกเพื่อตามหาความช่วยเหลือ <laughs> ออกไปข้างนอกเพื่อตามหาความช่วยเหลือกันเหรอ ไปได้ปะ เงียบได้ด้วยอะฮัลโหลนี่อะไรอะวอกกี้ทอกกี้ ฮัลโหลวอชีมอชีมีใครได้ยินเสียงผมไหมครับ โอ้เชลลี่เชลลี่เสียงวีปะ เชลลี่นั่นเธอเลยเหรอนี่เธออยู่ที่ไหนอะฉันและคนอื่นเพิ่งตื่นขึ้นและตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ ไม่รู้จะใช้เสียงอะไรเลยฮะ ฉันใช้รีโมทวีเพื่อคุยกับคนอื่นคุณไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงฉันกับแอดโทพยายามตามหาว่าทุกคนไปอยู่ที่ไหนแต่แล้วก็โดนแดนดี้ทำร้าย ฉันวิ่งไปที่ลิฟต์และฉันก็อยู่ที่นี่ แล้วคุณรู้ไหมว่าเขาต้องการอะไร ไม่แน่ใจ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องการหยุดเขาฉันมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะโดนสิงอยู่ ยังไง บนชั้นที่คุณอยู่มันน่าจะมีตัวควบคุมลิฟต์อยู่คุณลองไปตามหาอยู่ที่นั่นดู ในห้องควบคุมผมต้องปิดสิ่งนั้นโอ้ง่ายมากแล้วก่อนที่คุณจะไปโปรดนำวิทยุนี้ไปด้วยเราจะได้เอาไว้ติดต่อกันในภายหลัง โอ้แน่นอนก็คือเอาวอกกี้ทอกกี้ไปด้วยเนาะโอเค เยี่ยมมากเอาไว้คุยกันเมื่อคุณถึงห้อง control ลิฟต์แล้วงาฮะ คุยได้ปะนี่ไง หวัดดี <laughs> มันคุยได้ว่ะเป้าหมายของเราคือการไปที่ห้อง control ลิฟต์ทุกคนคิดว่าแดนดี้โดนสิงด้วยน้ำหมึกไอ้ดำๆอะไรสักอย่างหนึ่งในห้องนั้นทุกคนต้องการช่วยแดนดี้จากการถูกขังอุ้ยห้องนี้ใช้ lockpick ได้ปะมันล็อกอยู่แน่รู้แล้วอ่ะมันล็อกอยู่แต่เรามี lockpick ไงอะไรกันโอ้บอกทำไมว่ามันล็อกอยู่เฮ้ยรู้แล้วฉันคิดว่าเราต้องการ lockpick นะฉันคิดว่าฉันมีกุญแจอยู่แล้วนะ เยี่ยมไปเลยถ้างั้นเธอก็ลองเปิดประตูอีกครั้งสิ อะไรอะ คลิกเมื่อวงกลมสัมผัสกับเส้น ฮึบ ฮึบ ฮะ ฮึบ <laughs> ยากจังวะ ฮึบ ฮึบ ฮึบโอ้อันสุดท้ายโคตรไว ผมว่าผมติดตรงนี้แหละเนื้อเรื่องไม่น่าไปไหนละ โอเค โอเค โอ้ย เอาได้เฉยโอ้ฉันเปิดประตูได้แล้วแต่ว่า lockpick ก็พังไปซะแล้วหวังว่าเราจะไม่ต้องใช้มันอีกนะในการเปิดประตูครั้งต่อไป ขอโทษด้วยนะทุกคนที่แปะช้ามันอยู่ข้างล่างอ่ะมันอ่านไม่ถนัดเลย no power ไม่มีพลังในการเปิดเนี่ยเหรอ ดูเหมือนว่ามันจะต้องการพลังงานสักอย่างเพื่อที่จะทำงาน โอเค ควรจะมีแผงไฟอยู่แถวนี้ เราไปตามหาดูแล้วก็เปิดมาดูนะ นอกจากนี้ยังมีข่าวร้ายมาบอก คุณยังจำของร่างแปลกๆได้หรือเปล่า ตอนนี้มันหายไปแล้ว เราไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน แต่เรากำลังจะหยุดมันอยู่ อ๋อ ไอ้เจ้าเครื่องนั้นปะไอ้เครื่องดำๆมาฮะ ที่อยู่ในห้องที่เราเจอกับแดนดี้ที่น้ำหมึกมันล้นๆอ่ะ ไอ้เครื่องนั้นน่าจะหายไปแล้ว แต่ว่าทุกคนก็ยังคงพยายามที่จะหยุดแดนดี้อยู่นะฮะ น่าจะพอได้มีเวลาให้เราสักนิดในการฟาร์มของ <laughs> เงียบ ห้องนี้โล่ง ก็เชื่อว่าคงอยู่ห้องสุดท้ายแหละ ผมไม่มาอยู่ห้องแถวๆนี้หรอก เอ้าหรือว่าห้องนั้น <laughs> ใช่จริงด้วย electrical panel นะฮะ ฉันต้องทำยังไงต่อไป ดูเหมือนว่าจะมีคนถอดแบตเตอรี่ออกไปแล้ว ผมคิดว่าเราไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากตามหามัน เพราะที่ฉันจำได้มันมีอยู่ทั้งหมด 8 ชิ้นด้วยกัน พวกมันน่าจะอยู่ที่ไหนสักแห่งบนพื้นนั่นแหละ ลองตามหามาดูนะ โอ้โห ง่ายจัดเลยเนี่ย จากช่างซ่อมลิฟต์กลายเป็นช่างซ่อมเครื่องไฟใช่แล้ว <laughs> 8 ชิ้น อ๋อ ไอเนี้ยเหรอโอ้โหแล้วกระเป๋าเราได้แค่2ชิ้นแล้วอ่ะทุกคน หมายเลข2นะฮะ แล้วก็ตามหาอีก7ชิ้นที่เหลืออยู่ อ้าว เสร็จแล้วเหรอ <laughs> เอ้ย มันขาดไปช่องไม่ใช่เหรอวะ ว่าต้องวางให้ถูกตำแหน่งน่ะถึงจะทำงานได้ ต้องวางถูกตำแหน่งกันเหรอ1 2 3 4 5 6 7 8ไม่ใช่เหรอวะ ก็ถูกแล้วนี่ มีตัวเลขและช่อง คุณต้องใส่ถูกต้อง มันถึงจะทำงาน ฉันจำได้ว่ามันมีกระดาษที่ผสมสีอยู่วางไว้อยู่แถวนั้น คุณลองหาดูนะ โอเค ก็คือใส่8อันแล้วแต่ยังไม่ทำงานไอกระดาษที่ว่าน่าจะเป็นอันนั้นที่เรืองแสงอยู่สินะ นี่ใช่ไหม paper ที่ว่า เอาหยิบมาแล้วว่ะอ๋อ ไปติดตรงนั้นเลยนะฮะ มันต้องเรียงเป็น8 6 2แก้ไง แก้ได้เลย ย้าย อ๋อ เล่นแบบนี้เลยเหรอ โอ้โห งานยากแล้วทุกคน เวนเอ้ย มันย้ายแบบเนี้ย ใครก็เล่นบ้างอะสมัยเด็กมันจะมีให้เล่นอยู่อะแล้ว เราเล่นอันนี้ไม่เก่งเลยวะ ยากละ มันต้อง8 6 เอ้า power กลับมาทำงานแล้ว ฮะ ทีนี้ลองกลับไปดูที่ห้องควบคุมนั่นสิ8 6 1 5 4แล้ว7 2 3ล่ะ <laughs> ให้ทำงานแล้ว ช่างมันเถอะ มาแล้วครับ reboot โอเค งัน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  ก็ยึบ power supply file โอ้ โอ้โอ้ เอ๊ะ อะไรอะ control lift อันนี้กดได้ ว้าว ระบบสัมผัสซะด้วย แล้วไงต่ออะ main control อันนี้ปะสีส้มๆ ทองๆ พิสูจน์ว่าคุณไม่ใช่หุ่นยนต์ โดยการคลิกน้ำหมึก อันนี้ไง อันนี้ก็คือระเบิด อันนี้แต่อันนี้น่าจะระเบิด อันนี้ก็ระเบิดเปล่าวะ อ่ะ ใช่ไหม ใช่ โอ้โห ยากเอาเรื่องกันเนี่ย เสร็จสิ้น เสร็จแล้วนะฮะ reboot ออกไปที่ลิฟต์นะฮะ รอก่อนนะวีที่รักของฉัน ฉันจะไปหาเธอเดี๋ยวนี้แหละ ไม่สนแล้วว่าแอตโตจะเป็นยังไง <laughs> จะไปแล้ว เยิบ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 ตกใจนิดหน่อย มันใช้เวลานานไปหน่อยไหมนะ
ห้องควบคุมอยู่ชั้นบนสุด เพราะฉะนั้นมันคงจะใช้เวลาสักนิดหน่อย ไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะ
นาน นานจริงด้วย หล่นอะไรปะเนี่ย
เชลลี่ ฉันว่าเรามีปัญหานิดหน่อยแล้วแหละ
มีปัญหาอะไรเหรอ
ฉันกังวลว่าแดนดี้จะไปถึงที่นั่นก่อนเธอนะสิ
วีเราอยู่บนลิฟต์ตัวเดียวที่จะไปห้องควบคุม เขาไม่มีทางมาถึงได้หรอก
ยังมีอะไรบางอย่างอยู่ เพื่อหยุดปฏิบัติการน้ำหมึกพิเศษนั่น เราต้องใช้มัน และสิ่งนั้นอยู่ในห้องใต้ดินพร้อมกับคนอื่นๆ ในวันนี้เราอยากไปคนอื่นเพื่อตามหาสิ่งนั้นในการหยุดมัน ฉันบอกให้คุณไปที่ห้องควบคุม เพื่อที่เราจะได้ไปข้างล่างเพื่อที่จะหยุดมันซะ
อ้าว เชอรี่
แล้วคุณบอกว่าแดนดี้อยู่ที่นี่ เรากลัวว่าเราจะมีเวลาไม่มากพอ
โอ้เริ่มชักทะแม่งทะแม่งแล้วสิ ขอบคุณที่บอกฉัน
ใช่ เชลลี่
วีเกิดอะไรขึ้น ฉันได้ยินเสียงคุณไม่ชัดเลย
เชลลี่
สัญญาณสัญญาณมาตัดออกไปแล้วโอ้หน้าแปลกไปเลย วี คุณทำอะไรอยู่วี วี วีว่าวี ไม่ดีอะไรแล้วแดนดี้น่าจะมาแล้วฮะ นั่นไง สีลุกมาเชียร์
แล้วเชลลี่
คุณทำอะไรกับวี
ฉันไม่ได้ทำอะไรเธอ ฉันก็แค่ขัดจังหวะสัญญาณสักนิดหน่อย
โอ้
ยังไงก็ตาม ฉันแค่จะบอกว่าฉันนั้นมันชั่วร้ายจริงๆเลย
แล้วคุณเอาท่อตีหัวแอโทรทำไม
โอ้จำได้ไหมว่าคุณไปที่ห้องรับนั่นน่ะ ฉันไปถึงที่นั่นก่อน แล้วฉันก็จะส่งคนอื่นตามไป ฉันไม่มีอะไรจะพูดอีกแล้วไว้เจอกันใหม่เชลเล่
คุณหมายถึงอะไร อันตราย อันตราย พลังงานต่ำลง พลังงานตกลงอันตราย อันตราย ถ้าคุณใช้ลิฟต์ตัวใดตัวหนึ่งและเกิดอุบัติเหตุ และลองจินตนาการว่าคุณอยู่ในเหตุรถชน อ้าว chapter 1จบแล้วเหรอ?